สวัสดีครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ปล่อยคลิปที่พาทุกคนเนี่ยไปส่องคีย์บอร์ดเพื่อนๆที่ส่งเข้ามากันเนี่ย ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในลิงก์ที่ผมแนบไปให้เนี่ย ก็ได้มีคนส่งทั้งภาพและวิดีโอของคีย์บอร์ดตัวเองเนี่ยเข้ามากันมากมายเลยครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมคีย์บอร์ดที่เพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามากัน ซึ่งคีย์บอร์ดแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นหน้าตายังไง และมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยครับ โดยเรามาเริ่มจากคนแรกก่อนนะครับ กับของคุณ Wake Walk Work Win นะครับ มากับคีย์บอร์ด Royal Kludge rk G หกสิบแปด นั่นเองครับ โดยเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีสเปคตามนี้เลยครับ ตัว plate เนี่ยทางเจ้าของเนี่ยแจ้งมาว่าเป็น plate เอ บี เอส นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยเป็นสวิตช์ อาร์ เค Brown ที่มากับตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง ตัว Stabilizer เนี่ยก็จะเป็น Stabilizer แบบ plate mount นะครับ ที่ให้มากับตัวคีย์บอร์ด ส่วน Keycap เนี่ยเขาใช้เป็น จี เอ็ม เค Iceberg นะครับ เอ็กซ์ ดี เอ Profile นั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า build นี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวคีย์บอร์ดสักเท่าไหร่นะครับ เน้นเป็นสิ่งเดิมๆที่ให้มาจากโรงงานเลยครับ มีแค่เพียงตัว Keycap นะครับที่ทางเจ้าของเนี่ยได้มีการเปลี่ยนให้เป็นให้เป็น Keycap เอ็กซ์ ดี เอ Profile ในรูปแบบสีของ จี เอ็ม เค Iceberg นั่นเองครับ ถ้าสังเกตจากวิดีโอที่เขาให้มานะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเนื่องจากเป็นของตัว Royal Kludge G หกสิบแปด เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดไซส์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ เมื่อมาจับคู่กับ keycap สีประมาณสีฟ้าอ่อนๆอย่างนี้เนี่ยก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยครับ ส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยก็สามารถไปฟังกันได้เลยครับทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของคีย์บอร์ดตัวที่สองกันบ้างนะครับ กับคีย์บอร์ดของคุณออมมี่นั่นเองครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาเลยกับเจ้า Jelly Epoch นั่นเองครับ คีย์บอร์ด Jelly Epoch นะครับ ถือว่าเป็น custom keyboard ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในกลุ่มของ Thailand Mechanical Keyboard นั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีหน้าตาเนี่ยที่จดจำได้ง่ายด้วยครับ มาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ โดยสเปคของเจ้า Jelly Epoch ของคุณออมมี่นะครับ จะมีตามนี้เลยตัว plate เนี่ยเขาเลือกใช้เป็น plate พี ซี นะครับ ส่วนตัวสวิตช์เนี่ยเขาใช้เป็นสวิตช์ Epsilon นั่นเอง และยังเลือกใช้ Stabilizer ของ Durock V ทู นั่นเองครับ ตัว Keycap เนี่ยจับคู่มากับ จี เอ็ม เค Modern Dose สอง นั่นเองครับ ในธีมสีของ Dark Base นั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าดูจากบิวคร่าวๆที่เขาส่งรูปเข้ามาเนี่ย ถือเป็นบิวที่สวยมากๆเลยนะครับ เจ้าตัว Jelly Epoch เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีพื้นฐานหน้าตาที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว เมื่อจับคู่กับตัว จี เอ็ม เค Modern Dose เนี่ยที่เป็นสีในธีม Dark Base เนี่ยครับก็ยิ่งสวยเข้ากันมากๆเลยครับ รวมไปถึงในบิวนี้นะครับ เขายังเลือกใช้สวิตช์เป็น Epsilon นั่นเอง ก็รับประกันในเรื่องของเสียงว่าจะออกมามีความต๊อกแน่นอนเลยครับ ซึ่งเสียงจะเป็นยังไงเนี่ย ก็สามารถไปฟังกันได้เลยครับ แล้วก็จากที่เราได้ฟังกันเลยครับ เจ้าตัวคีย์บอร์ด Jelly Epoch ของคุณออมมี่เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ ทั้งหน้าตาและรวมถึงเสียงเนี่ยก็ออกมาได้เพราะมากๆเลยนะครับ ตัวรูปแบบเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ก็คือมีความทุ้มต่ำหรือว่ามีความต๊อกนั่นเอง แต่ในส่วนของปลายเสียงเนี่ยก็ยังมีความ poppy ออกมานะครับ ผมเลยมองว่า build นี้นะครับ มีความ perfect ทั้งเรื่องของเสียงที่มีความต๊อก poppy รวมไปถึงหน้าตาที่เข้ากันอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว keycap รวมไปถึงตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง สำหรับใครที่กำลังมีคีย์บอร์ดที่เป็นโทนสีประมาณนี้นะครับ เลือกสี keycap เป็นประมาณนี้เนี่ย ผมว่าก็สวยงามเลยครับ หรือตอนนี้นะครับ ใครที่ใช้คีย์บอร์ดตัว Jelly Epoch อยู่เนี่ย และกำลังคิดอยู่นะครับว่า ต้องการเสียงให้ได้เสียงมีความต๊อก และก็มีความ poppy เนี่ย ก็สามารถลองตามสเปคของคุณออมมี่เนี่ยไปใช้ทำดูได้นะครับ ผมมองว่าเสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงที่ค่อนข้างดีเลย แล้วเราก็มาถึงตัวที่ สาม ของวันนี้นะครับ กับเจ้าคีย์บอร์ด ดี เอ็น เอ หกสิบห้า นั่นเองนะครับ ของคุณ K Crypto เจ้าเก่านะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยได้ยินชื่อแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ โดยเท่าที่ดูจากรูปเนี่ย ผมคิดว่าก็คือคีย์บอร์ดขนาด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้วัสดุหลักเป็นในส่วนของอะคริลิกใสนั่นเองครับ โดยหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เจ้าตัวคีย์บอร์ด ดี เอ็น เอ หกสิบห้า เนี่ย คือคีย์บอร์ดนะครับ ที่มีตัวเคสเนี่ยทำมาจากอะคริลิกนะครับ สี่ชั้นประกอบรวมกันนะครับ โดยจุดเด่นหลักของเขาเนี่ย เนื่องจากว่าตัวเคสเป็นอะคริลิกใสนะครับ ตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยจึงสามารถที่ส่องสว่างได้ทั่วคีย์บอร์ดเลยครับ ซึ่งสเปคของคีย์บอร์ด build นี้เนี่ยก็มีตามนี้เลยครับ ตัว plate เนี่ยคุณ K Crypto เนี่ยใช้เป็นส่วนของ plate อลูมิเนียมนะครับ สวิตช์เนี่ยเขาใช้กับตัว Boba ยู โฟร์ ที นั่นเอง สาย tactile ตัว Stabilizer เนี่ยเขาใช้เป็น Lumia Stabilizer นะครับ เป็นตัว plate เมาส์นั่นเองครับ ส่วนตัว Keycap เนี่ยเขาใช้เป็น Keycap Conmomo นั่นเองครับ ส่วนอีกจุดเด่นหนึ่งของคีย์บอร์ดบิวนี้นะครับ นั่นก็คือตัว Artisan Keycap ที่อยู่บริเวณปุ่ม อี เอส ซี ของเขานั่นเองครับ เป็น Artisan Keycap รูปน้องแมวนะครับ ที่มาในธีมสีเข้ากับตัว Keycap เป็นอย่างมากเลยครับ นั่นก็คือตัวสีแดงอมชมพู และก็สีฟ้านั่นเองครับ ซึ่งตัว Keycap Artisan อันนี้เนี่ยผมลองหาข้อมูลดูแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เจอนะครับว่าคือ Keycap Artisan ของค่ายไหนนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีข้อมูลหรือว่าคุณ K Crypto ดูอยู่เนี่ย ก็รบกวนใส่ข้อมูลไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับ เผื่อคนที่ต้องการ Keycap Artisan แนวนี้นะครับ หรือว่าต้องการตัวสีแบบนี้เนี่ย จะได้ตามหากันได้ง่ายๆครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของคีย์บอร์ดที่ออกแนวแฟนตาซีหรือว่าไปในทางของดีไซน์กันบ้างนะครับ กับเจ้าคีย์บอร์ด Epomaker mini cat หกสิบสี่ นะครับ ของคุณแมวน้อยแถว G นั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสเปคก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพิเศษด้วยตัวดีไซน์ของมันครับ ที่มาในทรงของรูปแบบน้องแมว Bongo Cat นะครับ ที่ค่อนข้างสวยงามเลย ตัวเคสนะครับเป็นเคสอะคริลิกนะครับ ประกบเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับ เพื่อให้ออกมาเป็นตัวเคส ข้อดีของเคสประเภทอะคริลิกเนี่ยก็อย่างที่บอกมาครับ ก็คือมีความโดดเด่นในเรื่องของแสงไฟอย่างแน่นอนครับ เมื่อเราเปิดไฟ อาร์ จี บี เนี่ยตัวแสงไฟเนี่ยก็จะส่องผ่านออกมาได้อย่างดีเลยครับ โดยสเปคของตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับ ให้มาว่าตัว plate เนี่ยเป็น plate พี ซี นั่นเองนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยทางคุณแมวน้อยแถวจีนะครับใช้สวิตช์ akko Jelly Starfish นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ประเภท linear ของทาง akko นั่นเองนะครับ ส่วนตัว Stabilizer เนี่ยเป็น Stabilizer แบบสต็อกนะครับ มากับทางคีย์บอร์ด ส่วนตัว Keycap เนี่ย เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดประเภทนี้นะครับจะมีความโดดเด่นเรื่องไฟเนี่ย ผมเลยเชื่อว่าทางคุณแมวน้อยแถวจีนะครับจึงเลือกใช้ keycap ตัว akko Clear White นะครับเพื่อให้เป็น keycap ประเภทใส เพื่อไฟเนี่ยสามารถลอดออกมาแล้วก็สว่างได้อย่างสวยงามเลยครับรวมไปถึงนะครับตรงบริเวณปุ่ม อี เอส ซี นะครับเขาเนี่ยก็ได้มีการใส่ตัว Artisan Keycap ซึ่งเป็นรูปน้องแมวเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับเพื่อเสริมความน่ารักของตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง ส่วนทางด้านปุ่มลูกศรนะครับเขาก็เลือกที่จะใช้เป็นปุ่ม Keycap Artisan ในรูปเท้าแมวนะครับที่มีลักษณะใสเหมือนกันเพื่อให้เข้าธีมกับคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าคีย์บอร์ดนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดของคนที่เป็นทาสแมวได้อย่างดีเลยครับมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับแมวและค่อนข้างสวยงามลงตัวเลย โดยจากในคลิปวิดีโอนะครับ ตัวแสงไฟที่ลอดผ่านออกมาเนี่ยไม่ว่าจะผ่านตัวของเคสหรือว่าผ่านตัวของ keycap เนี่ยมีความสวยงามและก็สว่างออกมามากเลยครับ โดยตัวเสียงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตามสไตล์ของเคสอะคริลิกหรือว่าเคสพลาสติกครับ ก็คือจะมีความทุ้มๆนะครับ แล้วก็จะมีความ hollow นิดหน่อยภายในตัวเคสนะครับผม โดยคุณแมวน้อยแถวจีนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับได้มีการ mod ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ผ้าสักหลาดใต้ พี ซี บี นะครับเพื่อเป็นตัว dampener ให้เสียงข้างในเนี่ยแน่นขึ้นนะครับรวมไปถึงทำตัวเทป mod แล้วก็มีการตัดเหล็กของ plate เนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้ตัว plate เนี่ย flexible มากขึ้นนะครับแต่ตัวเขาเองนะครับก็ยังบอกว่า mod ขึ้นมาเนี่ยแต่เสียงก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ายังดัดไวไม่เป็นหรือว่าดัดเหล็กไม่เป็นนะครับ แต่เท่าที่ผมฟังเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันเสียงที่ส่งเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอาจจะมีในส่วนของเสียงไวหรือว่าเสียงของ stabilizer เนี่ยที่ยังอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าผมเคยทำคลิปในการสอนดัดไวหรือว่าสอนทำ stabilizer ไปแล้วเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ทำการเปลี่ยน stabilizer ไปเลยดีกว่าครับเพราะว่า stabilizer ที่ให้มากับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าคีย์บอร์ดอื่นๆที่เป็นแบรนด์แบบ pre-built มานะครับจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับก็แนะนำว่าใครก็ตามที่มีปัญหากับ stabilizer ที่เป็นของตัวสต็อกเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับจะดีมากกว่าการมานั่งแก้ไขครับผม แล้วเราก็มาอยู่กับคีย์บอร์ดสาย pre-built กันอีกสักตัวนะครับ กับคีย์บอร์ด Xiaomi Miiiw Art นะครับของคุณ Oak ที พี เค นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่มาจากแบรนด์ Xiaomi นะครับเป็นคีย์บอร์ด pre-built ในขนาด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตัวหน้าตาคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะออกมาเป็นหน้าตาที่คล้ายๆกับคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Royal Kludge หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ว่าของตัว Xiaomi เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ ตรงแถบด้านบนเนี่ยจะมีแถบคาดที่จะบอกสถานะต่างๆได้ด้วยครับรวมถึงตัวคีย์บอร์ดของ Xiaomi อันนี้นะครับ ก็ยังรองรับระบบการเชื่อมต่อไร้สายแบบอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนโครงสร้างภายในรวมไปถึงการรองรับสวิตช์เนี่ยก็จะเหมือนกับคีย์บอร์ด Mechanical Keyboard ทั่วไปนะครับ โดยทางคีย์บอร์ด Miiiw Art ของคุณโอ๊คนะครับ ก็จะมีสเปคตามนี้เลย ตัว plate นะครับเป็น plate อลูมิเนียมนั่นเอง ตัวสวิตช์นะครับเขาเลือกใช้เป็นสวิตช์ Banana Split ที่มีการ lube แล้วนะครับ Stabilizer เนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับเป็น เอส พี Star ตัว plate เมาส์นั่นเอง ส่วนตัว Keycap เนี่ยเขาเลือกใช้เป็น จี เอ็ม เค Olivia Clone นะครับ เบื้องต้นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยที่มีสีขาวนะครับ เมื่อจับคู่เข้ากับ จี เอ็ม เค Olivia เนี่ยที่เป็นชุดสีที่ค่อนข้างมหาชนนะครับ ก็ถือว่าเข้ากันอย่างมากเลยครับ ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัว keycap เนี่ยมองแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกสบายตาแล้วก็มีความมินิมอลสุดๆเลยครับ และยังจับคู่กับสวิตช์ที่เป็น Banana Split นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยให้ความรู้สึกในการพิมพ์ที่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ และก็เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยครับ และเนื่องจากเป็นคีย์บอร์ด Pre-built นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัว stab เนี่ยก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าให้ไปซื้อ stab ใหม่เนี่ยเปลี่ยนจะดีที่สุดครับ เซตนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับ จี เอ็ม เค Olivia นะครับ ที่มาในสี Light Beige นั่นเอง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัว Keycap ในโทนสี จี เอ็ม เค Olivia เนี่ยไม่ว่าใส่กับคีย์บอร์ดสีไหน หรือว่ารูปทรงอะไรเนี่ย ก็มีความสวยงามแล้วก็เข้ากันเป็นอย่างมากอยู่แล้วครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของเสียงของคีย์บอร์ดของคุณ โอ๊ค ที พี เค กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเบื้องต้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่า build นี้นะครับเป็น build ที่คุณโอ๊คเนี่ยทำมาได้อย่างดีเลยนะครับ ตัวเสียงเนี่ยผมมองว่าถึงจะเป็นคีย์บอร์ด Pre-built ของทาง Xiaomi นะครับที่ไม่ได้เป็นสาย custom สักเท่าไหร่นะครับ แต่เสียงเนี่ยออกมาดีมากๆเลยครับ หลังจากที่ฟังเสียงจากที่อัดมาเนี่ยตัวเสียงเนี่ยมีความต๊อกนะครับ แล้วก็เนื่องจากตัวเคสเนี่ยเป็นเคสพลาสติกอีกด้วยทำให้เสียงที่ออกมานะครับ มีความทุ้มลงไปอีกนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เท่าที่ผมฟังเนี่ยปลายๆเสียงเนี่ยยังมีความ hollow อยู่ภายในเคสอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าจะแนะนำเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองหาอะไรที่เป็นตัว dampener เนี่ยใส่เข้าไปภายในเคสนะครับ เพื่อลดเสียงก้องลงไปหน่อย ในส่วนของเสียง stab เนี่ยหลังจากที่ฟังในการกดนะครับ ผมมองว่าจูน stab มาได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัว stab เนี่ยไม่มีอาการ rattle ให้ได้ยินเลยนะครับ มีก็แต่เพียงตรง spacebar นะครับที่ยังมีความห่องๆหรือว่ามีความ hollow อยู่นะครับ ก็ให้ลองหาตัวโฟมหรือว่าอะไรเนี่ยยัดลงไปภายใน spacebar ดูนะครับ เท่านี้เนี่ยผมว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่เสียงค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ และผมเชื่อว่า ชิ้นส่วนแต่ละอย่างเนี่ยก็หาไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดที่ pre-build มาแล้ว ตัว keycap ตัวสวิตช์รวมไปถึงตัว strap นะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจคีย์บอร์ดตัวไหนแล้วก็อยากจะส่งมาเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถส่งมาในลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสนใจคีย์บอร์ดตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์สั่งซื้อคีย์บอร์ดไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เผื่อสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ ใครชอบคลิปแนวนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรืออยากจะให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เช่นกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ